องค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket ประชุมสภาสมัยวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket พร้อมด้วย นายชวลิต นานคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket นายสรธรรมจินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket คณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket ตลอดจนข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket ได้เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket สมัยวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยที่สอง โดยมีนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket เป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket สำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีการเสนอญัตติข้ออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งกองการท่องเที่ยวและกีฬาและกองการศึกษามีความจำเป็นข้อแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง
ผมขอให้สร้างศูนย์การเรียนรู้ทางพุทธศาสนาที่วัดมานิกประจำอำเภอถลางเนื่องจากวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดของท่านเจ้าคณะอำเภอ ก็เลยผมได้เขียนโครงการนี้ขึ้นมาและเสนอไปที่กองแผนและสำเนาไปถึงคณะผู้บริหารเข้าใจว่าตั้งแต่ปีห้าสองก็ติดแบบติดนู่นติดนี่ติดเทคนิคกันนะรู้สึกจะหลุดเข้าแผนมาแล้วห้าสามแต่ก็ยังเห็นนิ่งๆไปจนถึงห้าสี่ก็ยังนิ่งก็เห็นโผล่มาอีกในแผนทีนี้จะตามหน่อยครับปีห้าห้าไม่ทราบอาคารเนี่ยสามารถดำเนินการได้ไหมหรือว่าดำเนินการแล้วตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันดินสไลด์ตัวตำบลฉลองยินดีครับชาวบ้านได้รับการแก้ไขของผมเนี่ยตอนนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆครับตรงคลองบ้านท่าเรือตรงโค้งตรงศาลเจ้ากับวัดท่าเรือเดิมทีอบจเราเนี่ยไปก่อสร้างเขื่อนเอาไว้แต่มันอยู่ฝั่งศาลเจ้ามันก็บรรเทาความเดือดร้อนได้โดยเฉพาะช่วงเนี้ยมีงานประเพณีกินเจน้ำมันก็เที่ยวนี้น้ำมันปริ่มครับเกือบจะล้นละแต่มันฝั่งศาลเจ้ามันก็โอเคมันมีเขื่อนของเราอบจทำให้เรียบร้อยทีนี้มันเหลือฝั่งวัดท่าเรือตรงนั้นเป็นที่ของวัดนะครับแต่มันเป็นบ้านพักครูอาจารย์กับชุมชนหลังวัดโครงการเขื่อนเนี่ยป้องกันดินสไลด์เนี่ยผมอยู่ห้องกองแผนผมว่าต้องปีห้าหนึ่งก็มีแล้วมันก็แวบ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 แล้วก็หายไปแต่วันนี้ผมเห็นของเพื่อนที่อำเภอฉลองได้การรับการแก้ไขยินดีครับก็เลยต้องมาทวงถามของผมเหมือนกันเที่ยวนี้ฝนตกหนักน้ำมันปริ่มปริ่มจะล้นเข้าวัดและชุมชนหลังวัดก็ได้รับการแก้ไขคือเอาไอ้แมคโครเนี่ยไปลอกคลองเอาดินในคลองขึ้นมาแล้วก็มาปะเป็นเหมือนเขื่อนชั่วคราวอ่ะ เขื่อนชั่วคราว น้ำมันก็ไม่เข้าไปแต่มันก็ปิมปิมละถ้ามันล้นทะลักมันก็จะล้นมาตรงถนนตรงทางโค้งพอดีถ้าจากในเมืองเข้าออกนอกเมืองก็ มันจะ เอียงเอียงเงี้ยน้ำมันก็จะออกถนนพอดีแต่มันก็ปิมปิมเพราะไปลอกคลองแล้วก็มาโปะเอาไว้ ไอ้นี่ก็หายไปผมก็ตามมา และอีกเรื่องที่สามนะครับ คือถนนบริเวณ หมู่สอง บ้านพรแล้วนะครับไปออกป่าคอกอบจเราทำถนนบริเวณอนุสาวรีย์ไว้ดีครับหกเลนเลย อันนี้ไอ้เรื่องดีก็มาบอกกล่าวกัน ทีนี้ไอ้ถนน ที่พี่น้อง ฝั่งศรีนทรและปากคอกเนี่ยจะใช้เดินทางนี่มันก็สร้างกัน ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วแต่มันก็ติดเทคนิคเทคนิคอะไรเนี่ยไม่เข้าใจอยู่นิดนึงตอนนี้รู้สึกว่าการดำเนินการจะ ประมูลจัดซื้อจัดจ้าง รู้สึกจะประมูลกันแล้วแต่มัน มันยังติดอะไรอยู่มันมันประมาณสัก นิดเดียวอ่ะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ ไอ้ผมมาวันนี้ก็เห็นของเพื่อนได้รับการแก้ไขก็ยินดียกมือครับ แต่ของผมเนี่ย ก็เดือดร้อนอยู่สามเรื่องเนี่ย ก็ต้องมาตามครับเพราะว่า ถ้าไปเรื่องในกองแผนเนี่ยผมว่าของผมนี่อยู่ก่อนเพื่อน ทุกโครงการเลย แต่มันก็นิ่งๆบ้างออกมาอยู่ในแผนโผล่มาในเล่มบ้างแล้วก็หายหายไปบ้าง ก็เลยอยากฝากท่านประธานไปถึงคณะผู้บริหาร โครงการหลายสิ่งท่านทำไว้ดีแล้วครับแต่ที่ยัง ทำแล้วไม่สำเร็จก็มาท้วงติงกันเพื่อให้ดำเนินการให้แก้ไขความเดือดร้อนให้ ชาวบ้านให้แล้วเสร็จ ในปี ก็งบห้าห้าแล้ว ถ้าโชคดี ปีห้าห้าผมก็จะมาตามอีกถ้ายังไม่สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับท่านนายก
ครับขอตอบท่านสมาชิกนะครับ ท่านประสิทธิ์สินสวภาคนะครับเรื่องน้ำพุดนตรีนะครับเราจะเปิดทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ วันหนึ่งสามรอบทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง นะครับทุกวันกำลังพูดคุยกับ กับผู้ที่จะมาหมายความว่าจะมา อย่างคุณทอดทองดีนะครับรายการคุณพระช่วยเนี่ย ซึ่งเราให้มาดูเรื่องของดนตรีที่จะมาแสดงแสงสีเสียงเนี่ยกำลังคุยกันว่าจะทำยังไงให้น้ำพุเราเนี่ยสามารถปรากฏอยู่ในสื่อในกรุงเทพมหานครได้ อาจจะมีรายการทีวีนะครับซึ่งมาใช้บริเวณสะพานหินเนี่ยมาจัดทานถ่ายทอดสด นะครับโดยมี ม่านน้ำน้ำพุดนตรีนี่อยู่ข้างหลัง จะทำให้เกิดอีเวนต์นะครับคือกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นที่ ที่บริเวณสะพานหินได้เยอะที่สุด วัตถุประสงค์หลักก็คือว่าทำยังไงให้นักท่องเที่ยวที่อยู่ตามชายหาด ไม่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในเมือง จะนำนักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาในเมืองให้ได้ นะครับนั่นคือนั่นคือวัตถุประสงค์ที่ทำน้ำพุดนตรีขึ้นเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกขอจะให้เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเรากับท่านเนี่ยเป็นห่วงเหมือนกันเลยนะครับว่าทำยังไงให้สถานที่อย่างนั้นนะครับให้มีภูมิทัศน์ที่ งดงามนะครับเราจะได้ตั้งงบประมาณในการดูแลรักษานะครับเพื่อให้น้ำพุนั้นนะครับพุตลอดเวลา นะครับไม่มีวันหยุด อย่างไรก็ตามตอนนี้กำลังสำรวจนะครับว่า หรือว่า ท่านสมาชิก ขอท่านวันนี้สน นะครับขออภัยได้เอ่ยนามนะครับ เข้าใจว่าวันที่ผ่านงบประมาณเนี่ยท่านไม่ได้มาท่านเลยไม่เห็นงบประมาณของท่าน ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับงบประมาณอาคารศูนย์เรียนรู้อบรมจริยธรรมนะครับสองล้านสี่แสนเก้าร้อยเก้าหมื่นเก้าพันบาทก็มีแล้วนะครับ เซ็นสัญญาแล้วครับบริษัทชัยกรเป็นผู้รับสัญญานะครับผมเข้าใจว่าท่านคงเข้าใจผิด ส่วนเรื่องเอ่อ การแค่ แก้ไขของ ปัญหาน้ำท่วม ขอเรียนนะครับเราไม่สามารถดำเนินการได้ตามลำพัง อบตในพื้นที่เนี่ยต้องทำงานร่วมกันท่านถามว่าทำไมอบตฉลองได้ก่อน ก็เพราะนายกอบต ประชุมคลินิกเซ็นเตอร์ทุกครั้งนายกมาทุกครั้ง นายกไม่มาก็ให้รองนายกมา เลยทำให้การประสานงานระหว่างอบตกับอบจ มี การออกแบบ ที่สมบูรณ์เพราะว่าในพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ของเราอบตเขาต้องไปสำรวจพื้นที่เป็นพื้นที่ของใครเขตทางหลวงหรือไม่เขตวัดหรือไม่ ถ้าพื้นที่ไม่พร้อมอบจก็ไม่สามารถตั้งงบประมาณได้ งั้นฝากท่านสจไปเลยนะครับว่าโครงการจะสมบูรณ์แบบนั้นขอให้สจประสานกับอบตในพื้นที่ด้วยนะครับจะได้เป็นโครงการที่มีแบบที่สมบูรณ์ไม่ไปล้ำเขตของใครไม่ไปล้ำเขตของเอกชนด้วย นะครับเพราะงั้น ถ้าถามว่าความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะเราคนเดียวหรือไม่ไม่ใช่ครับ ของท่านสจด้วยนะครับของอบตของเทศบาลด้วยของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้คนในท้องถิ่นที่ทำงานร่วมกับทางฝ่ายช่างอบจนะครับโครงการถึงจะไปได้เร็วนะครับสามโครงการที่ท่านพูดถึงทำมาแล้วสองโครงการนะครับยังไงขอให้ท่านศึกษานะครับในข้อบัญญัติเหล่านี้นะครับว่าเราได้ทำแล้วนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับขอให้ยืนยันว่าขอให้ท่านประสานกับอบตในพื้นที่นะครับขอบคุณท่านประธานครับ